เวลาเก้านาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยประจําปีการศึกษา2565เป็นวันที่สองโดยวันนี้มีผู้สําเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย รวม3,644คนประกอบด้วยคณะวิทยาศาสตร์คณะอักษราศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะสาวเวชศาสตร์คณะพานิชยศาสตร์และการบัญชีคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับปีนี้พระราชทานพระราชว่าทความตอนหนึ่งว่าคำว่าอิสระทางความคิดต้องมีอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่นถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คําว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆอยได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้านจะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้กลั่นกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัดจึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนําไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้ การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาตของความคิด ถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยค่าฟันกันบัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตรตรองฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมือง